สาระงาน เดอะซีรีส์ สวัสดีครับ กลับมากับรายการสาระเดอะซีรีส์นะครับ รายการที่จะเชิญคนทำงานในสายงาน Data นะครับ มาเล่าให้พวกเราฟังกันเนาะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็แชร์ในความคิดของเขาว่าเทรนด์ของ Data ช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ โดย EP เนี่ยครับ แอดเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยได้ยินอาชีพไม่ว่าเป็น Data Science นะครับ Data Analyst นะครับ คนที่เอาข้อมูลเนี่ยมาหา Insight นะมาคอยตอบโจทย์ธุรกิจ แต่รู้ไหมว่าก่อนที่เขาจะมีข้อมูลนะครับ มีformat ข้อมูลที่ถูกต้องในการนำไปวิเคราะห์เนี่ยต้องมีตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งครับที่คอยดูแลจัดการ Database ทั้งหมดนะครับ ซึ่งอาชีพนั้นนะครับก็คืออาชีพที่เรียกว่า Database Specialist นะครับหรือว่า Infrastructure นั่นเองนะครับโดย EP เนี่ยแอดก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณช่อนครับ
สวัสดีครับ ชื่อโชตินะครับธีรยุทธทองสุดนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับทำหน้าที่เป็น Database Specialist นะครับ อยู่ในบริษัท MFEC จำกัดมหาชนนะครับหรือ MFEC นะครับ ตัวผมเนี่ยจบมาทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ก็ถือว่าค่อนข้างจะตรงสาย
ค่อนข้างจะตรงครับ
อ๋อครับผมโอเคน่าสนใจมากเลยครับ รบกวนอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าเอ้ย Data Specialist เนี่ยหรือว่า Infra เนี่ยครับมันคืออะไรนะครับแล้วก็สิ่งงานที่ต้องรับผิดชอบในบริษัทเนี่ยครับมีส่วนไหนบ้างเนี่ยครับ
ครับก็ ในส่วนของ Database Specialist นะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับก็จะเป็น role ที่แตกมาจากสิ่งที่เรียกว่า Database Administrator นะครับหรือว่าคนทั่วไปอาจจะเคยได้ยินคำว่า DBA เราเรียก DBA DBA มีปัญหาเรื่อง
อืม
Database ให้ไปถาม DBA ของบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับงานที่ผมทำก็จะเป็นในส่วนนั้นครับถามว่า DBA ทำอะไร DBA เนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยดูแล Infrastructure ของ Data อ่ะอย่าง Data Science เขาเอา Data ไปใช้งานใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
ถังที่เก็บ Data ใครจะเป็นคนดูแลตรงนั้นตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของ DBA นะครับหรือว่าที่เป็น Database Infrastructure งานของ DBA ทำอะไรบ้างก็ตั้งแต่ดีไซน์เลยดีไซน์ Database ว่าให้เหมาะกับงานรูปแบบนี้ควรจะมีไซส์ขนาดเท่าไหร่ใช้กับเซิร์ฟเวอร์แบบไหน Storage ยังไงพอเราดีไซน์ให้เหมาะกับการวาง Data แล้วนะครับในเรื่องของการ implement installation Data ที่คนใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะหยิบไปใช้งานได้เราก็ต้องมีตัว
ใช่
Database Engine ที่คอยมา control Data ในการดึงเข้าดึงออกนะครับ
อืม
อย่างถ้าเราคุ้นเคยเราเคยเห็นเนี่ยภาษา SQL อย่างเงี้ยครับสิ่งที่
ครับ
SQL ทำงานก็คือวิ่งเข้ามาคุยกับตัว Database Engine แล้ว Database Engine ก็ไปแปลงไปหยิบข้อมูลออกไปให้กับคนที่
อืม
query ออกมานะครับ
อืมครับ
DBA ก็ทำหน้าที่ implement ตรงนั้นรวมถึงการ maintenance นะครับทำยังไงให้เขาสามารถ access data ได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อืมอาครับผม
วางระบบการทำ backup ทำยังไง performance ดีขึ้นนะครับเรื่อง performance tuning ก็เป็นอีกงานหนึ่งของ DBA ดึง data ยังไงให้เร็วดึง data ยังไงให้ไวโดยที่แอปพลิเคชันไม่จำเป็นต้อง
อืม
recode เขียนโค้ดใหม่ในการ tuning database engine ในการปรับแต่งนะตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของ DBA เหมือนกันรวมถึงครอบคลุมเรื่องของ data security ด้วย นอกจากจะเป็นฐานเก็บข้อมูลแล้วข้อมูลเราก็ต้องปลอดภัยใช่ไหมครับ DBA คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องมีหน้าที่ในการทำยังไงให้ Data ปลอดภัยที่สุดจะ encrypt Data ยังไงกำหนดเรื่องของ access เรื่องของ privilege ต่างๆของคนที่จะมาเข้ามาใช้ database ก็เป็นหน้าที่หลักๆของ DBA
อืมครับผมว่าหลายท่านก็น่าจะเห็น product ที่เป็นงานของไอทีเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกเว็บไซต์ใช่ไหมครับคุณแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้งานทุกวันเนี่ยครับแน่นอนครับพวกเว็บไซต์หรือแอปเนี่ยมันต้องมีข้อมูลที่ไหลเข้าเว็บหรือแอปอยู่แล้วแน่นอนข้อมูลเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเก็บมันยังไงเราจะ
ครับ
manage มันยังไงหรือว่าพอเรามีแล้วเนี่ยคนจะนำไปใช้ต่อเนี่ยครับจะทำไงให้เขาสามารถใช้งานได้24ชั่วโมงซึ่งผมว่ามองว่าตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับนึกภาพนะครับถ้าสมมติเราทำงานได้วิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยแล้วเกิดเราไม่สามารถ
ครับ
query ข้อมูลหรือว่าดึงข้อมูลไปใช้ได้เนี่ยเนื่องจาก database พังหรือว่า infra ไม่สามารถ manage ตรงนี้ได้ครับมันก็ทำงานต่อไม่ได้ผมว่าก็เห็นภาพนะว่า infra ก็เหมือนเป็นต้นทางเลยเนาะของข้อมูลที่จะไหลเข้ามาแล้วก็คอย
ใช่ครับ
manage ให้คนใน role ต่างๆเนี่ยสามารถนำไปใช้ต่อได้
ใช่
อยากให้คุณช่วยแชร์ครับว่าถ้าสนใจตำแหน่งเนี่ยครับมันต้องมีทักษะอะไรบ้างที่ควรต้องรู้หรือว่าควรต้องไปพัฒนาต่อครับ
ทักษะที่จำเป็นนะครับในเชิงของการทำงานทักษะการแก้ปัญหาการ investigate ปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเพราะว่าในการที่เราใช้งาน
ครับ
database ไปเนี่ยถ้าระบบมันนิ่งๆไม่มีประเด็นอะไรส่วนใหญ่งานมันก็จะไม่มีก็จะนิ่งใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดปัญหาอย่างเช่นระบบล่มเซิร์ฟเวอร์ล่มเช่นระบบของธนาคาร database server down ไปเกิดอะไรขึ้นคนโอนเงินไม่ได้ถอนเงินไม่ได้อันนี้เห็นชัดมากเราก็ต้องมีทักษะในการวิเคราะห์ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรส่วนไหน
ครับ
บางทีปัญหามันไม่ได้เกิดจาก Database อย่างเดียวเราก็ต้องดูภาพกว้างออกไปนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
Database มีอะไรบ้าง Storage เรื่อง Server หรือจะเป็นเรื่อง Network Application บางทีปัญหามันอาจจะไม่ถึงขั้นกับระบบล่มอาจจะเกิดเป็นความช้าในการใช้งานซึ่งในบางระบบที่ critical เนี่ยเวลาที่ใช้งานช้าลงมาเพียงนิดเดียวเนี่ยเขาจะเอฟเฟกกับ business เขาแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมี logic ในการแก้ปัญหาวิเคราะห์หา root cause ของปัญหาให้ได้ส่วนเรื่องของ
อืมครับ
technical skill อันแรกเลยที่สำคัญมากก็คือ SQL ภาษา SQL
ก็คือ coding ของ database นั่นเอง
ใช่ครับแต่ว่า DBA เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้ลงไป coding เหมือนอย่างพวก developer แต่ส่วนใหญ่ DBA จะเป็นคนที่ใช้ query เนี่ยแหละเพื่อ investigate ปัญหาเพราะว่าเวลาเราใช้งาน database เนี่ยทุกๆอย่างมันมี stat มีข้อมูลเก็บไว้ใน
อืม
database อยู่แล้วถ้าเราจะต้องการวิเคราะห์หรือจะปรับอะไรเนี่ยสิ่งที่เราเข้าไปดึงข้อมูลตรงนั้นมาได้ก็คือภาษา SQL นอกจาก SQL แล้วก็ skill เบื้องต้นของ System Engineer เพราะว่าเราอยู่ใน
อาครับ
layer ที่เป็น infra มันหนีไม่พ้นที่เราจะต้องรู้เรื่องของ OS รู้ว่า network เบื้องต้น storage เบื้องต้นเพราะบางทีในการแก้ปัญหาเราไม่ได้จบแค่ในตัว engine ของ database เราอาจจะต้องมาดูที่
อืม
parameter ของ OS resource ของ OS ดู memory ของเครื่องดูที่เป็นภาพใหญ่ออกมาจาก
อืม อืม
database ของเรา
อืมครับผมเท่าที่แชร์มาก็คือต้องมี3ทักษะเบื้องต้นใช่ไหมครับทักษะแรกเนี่ยผมมองว่าเป็นทุกอาชีพนะต้องมันควรต้องมีใช่ไหมครับก็คือ
ครับ อ่า ใช่ครับ
เป็นทักษะของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราจะมีทักษะในการค้นหาสาเหตุยังไงแล้วก็แก้ปัญหามันยังไงใช่ไหมคุณอันที่2ก็คือเรื่องของทักษะของการ coding นะเขียนโค้ดฝั่ง database ได้ก็คือภาษา SQL นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้เขียนเพื่อที่เป็น Dev แต่เขียนเพื่อที่เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยจะได้แบบลอง query ข้อมูลออกมาดูได้ใช่ไหมtable ไหนมีปัญหาหรือว่า field ไหนมีปัญหาอย่างนี้ก็สุดท้ายก็เป็นที่ผมมองว่าเป็นน่าเป็นใจหลักเลยใช่ไหมครับคุณชอนก็คือน่าจะเป็นภาคทฤษฎีเนาะเรื่องของ
ใช่ครับ
System Engineer ใช่ไหมครับ เราต้องมีความรู้เรื่องว่า Network มันมีกี่แบบเราจะวางแบบมันยังไง Database ต้องดีไซน์ยังไง
จริงๆแล้วอีก skill หนึ่งที่เป็นแกนหลักของ DBA ก็คือเรื่องของ Database Architecture
ออกแบบ
ใช่ครับ Architecture ของซอฟต์แวร์ Database ของเรา ถ้าเราแม่นตัวนี้ครับ ตั้งแต่ flow ทุกอย่างตั้งแต่ว่าถ้ามี query เข้ามา มันทำงานยังไงตัว engine เรามันจะเอา query ที่เป็นภาษา SQL เนี่ยไปแตกออกมายังไงเอาข้อมูลตรงส่วนไหน
ครับ
ดึงมาเก็บไว้ตรง memory ส่วนไหน มันจะง่ายต่อการที่เราวิเคราะห์ปัญหาทำให้ database เราเนี่ยมี performance ที่ดีหรือประสิทธิภาพที่ดีขึ้นด้วย
งั้นแบบก็ต้องเพิ่มอีกทักษะหนึ่งเนาะที่ตัวสำคัญเหมือนกันก็คือตัว Data Architecture ใช่ไหมครับโอเคครับผมฟังแล้วก็เป็นทักษะที่ค่อนข้างลง deep มากเลยนะครับเนี่ย <laughs> 3ตัวหลังนะครับแล้วก็อยากให้คุณช่อนช่วยแชร์เทรนด์หรือว่าความต้องการของตำแหน่งงานเนี่ยครับในปัจจุบันเนี่ยหรือว่าในอนาคตเนี่ยครับมันมีมากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับ ผมมองว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญกับทุกๆบริษัทที่เขามีข้อมูลที่จะต้องดูแลเป็นขนาดใหญ่ จริงๆไม่ว่าขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็ตาม เรามักจะเห็นในบริษัทที่เป็นขนาดใหญ่มากกว่าที่จะมีการ separate role ของ DBA ออกมา บางที่เขาอาจจะมีพ่วงกันระหว่าง System Engineer กับ DBA เป็นคนเดียวกัน ถ้าเป็นระบบที่ใหญ่ๆ ต้องการ deep down จำเป็นต้องมี DBA ซึ่งเทรนด์ของตัว Database ครับในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไปทาง cloud มากขึ้น
อยู่บนออนไลน์มากขึ้น
cloud ใช่ครับ แล้วก็ไปในทางของ Multi Model Database ในเทคโนโลยีของ Database นะครับที่นิยมกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาจะนิยมไปในเรื่องของ Relational Database ถ้าเราคุ้นเคยก็จะเป็นรูปแบบของตารางเป็น row เป็นคอลัมน์แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เป็น Document Database เป็น Hash Value เทรนที่ไปทาง Multi Model Database ก็จะมีขึ้น จากแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีโมเดลหนึ่งก็เป็น Database ยี่ห้อหนึ่งเป็น Document Database ก็เราก็เลือกมาอีกหนึ่งยี่ห้อ แต่ในอนาคตเนี่ย
ครับ
Database หนึ่งตัวมันจะสามารถมีได้หลาย ๆ โมเดลอยู่ใน Database ก้อนเดียว
อืมครับผม
มันก็จะเป็นเทรนที่ DBA ก็ต้องเรียนรู้ไว้
ครับผมวันนี้ถือเป็นความรู้ใหม่ผมเหมือนกันนะเนี่ยเพราะผมก็พอได้ยินมานะว่าแต่ละ database แต่ละยี่ห้อเนี่ยครับมันก็มีความเหมาะในการเก็บรูปแบบของข้อมูลแตกต่างกันใช่ไหมครับแต่ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะมี
ใช่ครับ
database ยี่ห้อเดียวเลยแล้วก็สามารถเก็บได้ทุกรูปแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยโอเคครับคำถามสุดท้ายแล้วครับก็อยากฝากถึงคนที่สนใจในงานตำแหน่งเนี่ยครับ DBA หรือว่า Infra เนี่ยครับควรจะเริ่มต้นยังไงดีหรือว่าจะควรต่อยอดยังไงดีครับถ้าสนใจงานนี้
ถ้าสนใจในงานนี้ครับให้เริ่มต้นก่อนก็คือต้องเข้าใจก่อนว่างานที่เป็นงานของ DBA เนี่ยหรือ Data Infra ลักษณะงานเป็นยังไงก่อนรู้ว่าทำอะไรบ้างแล้วก็ความคาดหวังของ Business ที่จำเป็นต้องมี DBA เขาก็คาดหวังว่า Data เขาเนี่ยจะต้องอยู่รอดปลอดภัยใช้งานได้ 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ไม่สูญหาย
อันนี้ผมว่าทุกที่นะ
ใช่
นะครับผม <chuckles> ครับ
ครับ นะครับ performance ดีต่างๆก็คือว่าทุกอย่าง
อืม
run smooth นะครับในเมื่อมันเป็นความคาดหวังแบบนี้งานเรามันจะค่อนข้างเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอกับปัญหาที่เป็น ad hoc นะครับอย่างเช่น
อ่า
ระบบล่มระบบร่วงระบบที่มันจะเป็นต้องรัน 24/7 บางทีเราก็ต้องกระโดดมาทำตอนแบบตีหนึ่งตีสองถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราต้องเข้าใจ
อืมครับ
nature ของอาชีพของจริงๆแล้วสาย tech น่าจะเป็นแทบทั้งหมดเรามักจะเห็นแบบเนี้ยหลักๆในโซนที่เป็น infra ครับไม่ใช่แค่
อืม
DBA อย่างเดียวนะ Network Engineer System Engineer นะครับ
อ่าครับ
ทุกคนต้องมีประสบการณ์ในการแบบวิ่งเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ตอนกลางคืนเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีกันบ้างนะครับ
แบบช่วงเทศกาลก็ต้องคอยไปจัดการเคสที่ถ้ามีแจ้งมาอย่างเงี้ยคุณจอน
อ่ะ อ่า
อ่า
ใช่ครับต้องมี standby เราโอเคกับรูปแบบการทำงานแบบนี้หรือเปล่าจากนั้นก็เริ่มศึกษาก็เติมความรู้อยู่ตลอดเวลา
โอเคครับก็ EP นี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วก็รู้จักอาชีพที่เรียกว่า DBA หรือ Infra มากขึ้นนะครับผมแล้วก็สุดท้ายวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโชติมากครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณโชติครับ
ครับยินดีครับ